ปีนี้ก็ตกลงกันไว้ก็จะเปิดหนึ่งพฤษภา แต่ว่าเราก็เริ่มต้นเปิดแล้วตั้งแต่ยี่สิบห้าเมษายนเนาะผลไม้ที่จะมากินตอนนี้ก็จะมี ทุเรียนมีแน่นอนสละ กล้วย แต่มังคุดกับเงาะเนี่ยถ้าตอนพฤษภาเนี่ยยังจะไม่ค่อยเยอะ ถ้าต้องปลายปลายพฤษภามิถุนาก็จะมีครบ ปีนี้เขาจะตั้งราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ ต่อท่าน ชิมได้ทุกอย่าง แต่ต้องวงเล็บอย่างหนึ่งคือไม่ได้เด็ดจากต้นทุกอย่าง ทุเรียนต้องบ่มก่อน เงาะต้องขออนุญาตก่อน ลองกองต้องปิดเป็นเม็ดเม็ดเราต้องสาธิตให้ดูค่ะ อธิบายให้ฟังก่อนว่า ก่อนจะเก็บเก็บยังไง อย่างละกำสละเนี่ย เราจะบอกไว้เลยว่าหวาน อันไหนหวาน มันจะเป็นผลดีกับนักท่องเที่ยวก็อีตรงที่ได้กินของสดเนาะ แล้วก็แก่จัด แล้วเขาก็จะบอกว่าสดดี เขาไม่เคยได้กินอย่างเงี้ย เงาะเนี่ยพอจะถึงเขาเนี่ยเหี่ยวจนแบบ แตกเป็นร่องๆอ่ะเขาบอกเขากินไม่อร่อยเลย เหมือนเขามากินที่เนี่ยอร่อย แล้วก็ทุเรียนอ่ะ กรอบนอกนุ่มในหรือว่าไอ้ไอ้ไอ้สุกไปเลยเนี่ยมันก็ไม่แฉะเหมือนอยู่บ้านเขา เขาบอกอยู่บ้านเขาแฉะมาก ที่บอกขี้เหร่เราอ่ะเขากินขี้เหร่ฝันนี้อีกเขาบอกงี้
ไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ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 